สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระปิดตารุ่นเหนือดวงมหาลาภนะครับ ของท่านครูบา ท่านครูบามหาบุญช่วย วิจิตตธมโมนะครับ วัดสวนลำไยนะ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนนะครับ สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2558 นะครับ วันที่ 28 มิถุนายน 2558 นะครับ สร้างนานแล้วนะ ผ่านการปลุกเสก รุ่นนี้จะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ แบ่งให้บูชานะครับ มีบาร์โค้ดอยู่ด้านหลัง มีบาร์โค้ดอยู่ด้านหลังนะครับ ดูให้ดีๆ นะครับ เนี่ย บาร์โค้ด มีบาร์โค้ดสี่ตัวนะครับ มีแบ่งให้บูชา ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ แบ่งให้บูชาครับผม ครับ สนใจทักมาได้เลย ของแท้แน่นอน ผ่านการปลุกเสกนะครับ ผ่านพิธีการปลุกเสกของท่านมหาบุญช่วย วิจิตตธมโม วัดสวนลำไย จังหวัดลำพูนนะครับ ขอบคุณมากครับ